Uh oh. sahabatama bin mit sau tentang krime kar put kita ko rasa Senna mar tanat hitam Mauwidina cita wamudinnto tantesa bahwa tu ปัาละวกมะกามตาทยาขังมขันติสุทันตวิทินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานินาราชิริงคะชวรังคติมาตบัวตังทาวานิจากรรมสนีวัสสุทารุนันตังเมตตมุส เอกวิธินาจิตวามุนินตัวตันเตจะสาปวตุเตจะยังพลานิอุขิตาฆากรรมติหาทัสสุทารุนตังทาวันติโยชนปทางกุลิมาลวันตังอ เพีงสามคตมโนชิตตวานมุนินทัวตันเตจะสาปรวตุเตจะยมังคลานิกาตวานากาศธมุตะลังอีวะคาพิหิยาจินจายาทวตวันจนนานชนะกายยมังเจสันเตนสมาวิธินาชิตตวานมุนินทัวตันเตจะสา

ยมังคลานินันตัวปันันตะพุชกังวิปุทังมหิติมปุตเตนะเถระพุชเกนะธรรมะปยันตัวอิตัวปะเทสวิทินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสามปวัตุเตชยมัคคลานิตัวกาหิติปุชเกนะสุธาตหาธรรม รัมมังวิสุทธิชุติเมีธิภักาพิธานังยานาคาเอนวิทินาชิตวามุนนตัวตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุวตัชยมังคลาปตาคาทายววาจโนทินาทิเนสรรเตมาตันเตหิตวานันเนก วิวิທา ni ิจຸປายຕວ່າ ni ี่โมຄັງສູຄັງอาທິคําไมາຍຢณรສบโย มหาการุณิโกนาโถยตายสาปปานินางโกเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัโพูติมุตมังเทเตนะสะจวะเชนะหัวตุเตจยามังคลานเจยันตัวหัวทิยามุเรสะกยานานันทิวัตโนเอ วันตวังวิเชโยหัวหิเชญาสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโพคะเลอภิเสเกสะพะพุทธานังอาคาปะตัวปโมตติสุนัาตังสุมังคะลานสุปปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตัว จะสุเยตธรรมพระมจาริสุปัฏฐานขีนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปัฏฐานขีนางปัฏฐานขีนางมโนกรรมมังปณีติเตปัฏา